ผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวศรีบุญเรืองที่จังหวัด Chaing rai ครับพศ2516ครับ Open 40 years ago ครับ สั่งอะไรดี อ๋อ นี่ เนื้อสดเนื้อเปื่อย beef pork meatball steam pork steam beef
นะครับ
only 40 บาท โอเคครับ
สีเหลือง โอ้
แนะนำอะไรดีพี่ ทีเด็ดทีของร้านนี้
อ๋อตอนนี้เหลือก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นน้ำใสแล้วก็ไก่ตุ๋นนะคะ
อ๋อ น้ำข้นน้ำใสบอกต้มยำหมดเหรอ
ต้มยำก็มีค่ะ
อ๋อ แนะนำเป็นอะไรดี
ใจน้องไปซื้อที่ไหน
เออ รู้อยู่แต่แนะนำเป็นอะไรดี
เป็นอะไรดีจะเอาอะไรดีคะ ของที่นี่มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
เอาหมูรวมน้ำข้น
ได้ค่ะเส้นอะไรคะ
เออ เสร็จเขาทานอะไรกันเยอะๆเล็กเหรอเออ
เส้นเล็กอ่ะ
เล็กเล็ก
เส้นเล็กหมูน้ำข้น
เออ
ค่ะ
มีเส้นเล็กกับอะไรเส้นหมี่จ้ะ เส้นหมี่เส้นใหญ่ เออมีสามเส้น
ข้นนะ
เส้นเล็กเส้นหมี่ เส้นใหญ่ครับ
โอเค โชว์ลีลาหน่อย ของผมเล็กรวมหมูน้ำข้น
ครับครับ
อันนั้นอะไร อันนั้นเนื้อเหรอ
ไหนฮะ
ไกลๆนู่นน่ะ
อ๋ออันนี้เป็นไก่
นั่นน่ะ
นี่เหรอ
เออ
อ๋อ
เนื้อ
อันนี้เป็นเนื้อ เส้นเล็ก
อยู่ตรงข้ามสิทธิศักดิ์ทันตแพทย์ครับ at Chaing rai
น้ำข้นน้ำข้นน้ำข้น
I just order mix pork with steamed pork ก็จะเอาน่องไก่ด้วย ของผมใส่น่องไก่ให้น้อยน่องหนึ่งเนอะ
ได้ค่ะ
อันนี้รูปใครนี่
รูปเจ้าของร้านเจ้าของสูตรเชื่อของร้าน
เหรอเขาเป็นคนเชียงรายบ่
ใช่เป็นแม่ของพี่เอง
ใช่ใช่
จริงเหรอ
ค่ะ
ใช่
แต่ก่อนเราขายอยู่ห้าแยกอ่ะขายมา
นี่แหละ
อ๋อ
ตั้งแต่ตอนนั้นพี่ประมาณได้สัก7 ขวบนะตอนนี้พี่49แล้ว
ก็ดูพศ
2515
2500
40 กว่าปีมาแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ของผมก็ได้เป็นลูกเขยเขานี่แหละ
ถ้ามา Chaing rai ถ้าใครไม่รู้ใครไม่ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวศรีบุญเรืองนะ
ถือว่ามาไม่ถึง
ค่ะ ขายมา40 กว่าปีแล้ว
ไม่ต้องไปแม่สายก่อนถึงจะถึงแม่ถึง Chaing rai อ่ะไปสุดเลย <laughs> นั่นแหละไปถึงแม่สายแล้วสุดแล้ว ก็ลองชิมดู
ส่วนใหญ่คนสั่งอะไรมากกว่ากัน อะไรสั่งเดินมาสั่ง
น้ำตกค่ะ
น้ำตกนี่แหละเนาะ
ค่ะน้ำตกจะคนเยอะ
เนี่ยครับน้ำเป็นน้ำข้น เดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ย ท่านสั่งน้ำอะไร
น้ำข้น
น้ำข้นเหรอ
น้ำตก
นี่แหละ
อ๋อ
นี่แหละ
จัดไป
เดี๋ยวผมจะใส่ให้ชิม
นี่อ่ะนี่ของผมก่อนของผม
ของผมก่อน
รวมหมดทุกอย่างเลย
อ่า
น่าอร่อย
คือน้ำหมู
อันนี้หมูตุ๋นนะอันนี้หมูสดนะ
จ้ะ จ้ะ
อ่าอันนี้แยก อันนี้หมูคือหมูอันนี้เนื้อคือเนื้อ
เด็กหม้อ นี่คือเนื้อ
โอ้ยกระเทียมเจียวหมดจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่หมดก็ไม่ต้องใส่เยอะ
ยังไม่ได้โม่ได้คนเยอะขนาดนี้
เสร็จแล้วเหรอ
คือบางครั้ง
อะ
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคอย่าลืมน่องไก่ผมเนอะ
เออใช่ลืมน่องไก่จริงด้วย
บางครั้งคนไม่ชอบไง
โอ้ยน้ำเยอะสะใจผมชอบ
พอยัง
จัดให้
พอครับพอ
อนุวัฒน์จัดให้มา นี่ถั่วงอกมีครับด้านหน้า
ครับผมอ๋อโอเคบริการตัวเอง
แล้วก็อะไร
อ่ะนี่ของพี่เขา
นี่
อ๋อได้เลย
ขอบคุณนะครับ อ๋อผมต้องนั่งด้านนี้ครับ
ยังอ๋อถ่ายรูปด้วย
เออ พี่
นี่เฉลิมชัยก็มากิน
จริงเหรออาจารย์เฉลิมชัยเหรอ่
นี ลายเซ็นเฉลิมชัย
พี่ผมมาพอดี
อ๋อ ได้ครับ
ก่อนอื่นเราต้องชิมน้ำซุปก่อนครับว่าน้ำซุปอร่อยไหม
ไอ้น้อยอันนี้มันหลอกอย่างไอ้น้อย
ฮะ
อันนี้มันหลอกนี่
โอ้
เอานี่
โอ้โหหวานครับอร่อย
เปิ้ลหลอกมันหลอกเอาหลอกได้ของนี่ดีเลย
นี่อาจารย์เฉลิมชัยก็มา
ลูกชิ้นก็กรอบอร่อยมาก เยี่ยมเลยนะ
เติมอีกได้เติมอีกได้ มันก็สูตรใครสูตรใครนี่แหละ
ฮะ
ร้านอื่นอาจจะอร่อยกว่าร้านผมอีกก็มี
อืม
มันก็ไม่ใช่ว่าร้านผมอร่อยร้านเดียว
เออ
อ่ะ ถ่ายไปเถอะ <laughs> ถ่ายเลย นี่ ถ้าพี่ไปทำหรือว่า
อ่า
ไปทำหรือว่าไปนี่นะเอาสูตรตรงนี้ไปนะ
อ่า อ่า
ไปทำเถอะ รับรองได้เลย
คนเยอะแน่เนาะ
เยอะเยอะครับ กรุงเทพยิงร้ายกะ
กะ
40ไม่ได้กินหรอกมีตัง40ไม่ได้กินหรอกต้องนู่นนะ ถือตัง100นู่นนะ
อันนี้นี่พริกอะไรครับนี่เปรี้ยว
นะฮะเอา พริก
พริกดอง
พริกป่น
แล้วนี่ล่ะ
นะครับอันนั้นพริกขี้หนูเด้อพริกขี้หนูนะเผ็ดเด้อ
อันไหนเผ็ดกว่ากัน
ไม่เหมือน
ฮะ
อันไหนเผ็ดกว่ากัน
อันนู้นเผ็ด
อันนี้เผ็ดเหรอ
เขียวๆนะเผ็ด
เออเขียวๆก็คือแล้วไอ้สีส้มนี่ล่ะ
สีส้มเลยพริกหนุ่ม
พริกหนุ่ม
พริกใหญ่อ่ะ
อ๋อเอา ไป
ครับ แล้วแต่เติมทีละนิดก็ได้
อืม
ไม่เดี๋ยวเผ็ดเกินเดี๋ยวกินไม่ได้ อ่า ไปกินที่นี่นะ
ฮะ
เกาเหลากับข้าวผัด
เออเกาเหลาก็น่ากินเนาะ
โอ้โห สุดยอดเลย
อืม
อ่า จัดให้อนุวัฒน์จัดให้นะจ๊ะ ครับ
อร่อย
โอ้ยนี่แล้วตัวไปเนี่ย ลอกเด้อไปเอาล็อกเปล่าบอกมาเด้อเดี๋ยวแม่
นี่ครับทุกท่านนี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนี่มันจะใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะ ลูกชิ้นอะไรก็กรอบเด้งครับอร่อย
เอาดิ โอ้โหแกกินเป็นหรือไม่
แต่โหระพากับถั่วงอกอร่อยนะ
จ้าขอบคุณครับ กินเป็น
ลอง ไม่ลองชิมดูลองชิมดู
อืม สูตรนี่ได้มาจากไหนนี่50 ปีที่แล้วอร่อยขนาดนี้
อร่อยไหม
เออ
สมัยพี่7 ขวบเอาคิดดูตอนนี้พี่49แล้วอะ
ถามคุณแม่ งานนี้เหนื่อยเด้อ
ไม่ใส่เหรอไม่ชอบทาน
นี่แล้วพี่อยู่ไหนนายอยู่ไหน
ขอนแก่น
พี่แกน ก็ลองชิมอันนี้ไปแล้วลองไปทำดู ลองไปทำดู เออลองไปทำดู ลูกค้าเข้าเพียบขอนแก่นยิ่งหลาย เป็นเมืองที่ท่องเที่ยวแล้วขอนแก่นน่ะโอ้โห
อืมอืม อืม
องค์ลางอันใหญ่ๆอยู่ที่ไหนนะจ๊ะ อยากจะไปอ่ะ
อร่อยจริง
โอ้พี่ลืมยำไม่ได้ยำมาพี่ยำให้
อำเภอฉวางใช่ไหม
สว่างไหน
ไม่ใช่กะ
ฮะ
อะไรเอ่ย
ยำทั้งสองเลยเหรอ ใช่ค่ะ
นะ
อ่า
เติมน้ำเหรอ
ไม่ใช่ต้มยำต้มยำ
อ๋อต้มยำเหรอเอาดิ ไปไป จัดเต็ม
เอ้า ผมสั่งเป็นน้ำตกแล้วทำเป็นต้มยำก็ได้เหรอ
ได้ค่ะ
ได้หมด
ได้เหรอ
ก็มีแล้วเนี่ย
ต้มยำน้ำข้นน้ำใสก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
อ๋อเหรอ เนี่ย
จำ
ผมซดน้ำหมดแล้วเนี่ยอยากจะทำต้มยำได้ไหม
เออได้ได้
ได้ค่ะเดี๋ยวซดน้ำให้ใหม่
เหรอ
ได้เดี๋ยวจะปรุง
ได้ไหม
ปรุงให้ใหม่หน่อยนะ
ให้ใหม่ได้ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาไม่เอาสูตรนี้ไปนะเอาสูตรนี้ไปทำที่บ้านเด้อ
โอเค เหรอไม่หวงสูตรเหรอ
ไม่หวงเอาเถอะท่าน ตายไปไม่ใช่ได้กิน
ปกติเขาหวงสูตรกันนะ
ได้
เอาไปไอ้มา
เออมา เดี๋ยวทำต้มยำให้
มา
เพิ่มลูกชิ้นให้หน่อยนะจานเหนียวพิเศษ
ทำต้มยำให้หน่อยนะน้ำหมดแล้ว
ได้เลยจัดให้
โอเค